กราบสวัสดีมิตรรักสายล่ากันสุขุสุขคนครับมื้อนี้ผมก็มาฮอดไม้แล้วครับ ไม้ก็โอ้ยน้ำก็ ลดครับ น้ำก็ ลดลมก็แรงครับมื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้โตบ่ครับมื้อนี้ ภาพไม้ก็ แบบนี้นะครับมาเบิ่งครับ ปกติน้ำขึ้นมาฮอดพี่เด้อครับ มื้อนี้น้ำลด ลดลงไปฮอดพุ่น นี่นะครับสภาพไม้ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้สิพ้อโตบ่ มันสิแห้วคือเก่าครับ คันไม้นี้บ่คือก็สิเปลี่ยนไปอีกไม้หนึ่งครับ ไปครับติดตามรับชมกันครับ แจ๋วครับมันๆ ปลาปลาปลา อุ้ยบ่ถืก โอ้บ่ถืก <laughs> ปลาลอยเสย โอ้ บ่ถืกเสย โอ้ตายตายตายยิงปลาบ่ถืก ปลาหยัง ดำดำกุมมุมอยู่หั่น สัตว์เพิ่งจะปลากันนะวะปลาจ็อกเกอร์ดิ เรียบร้อยวะ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ปลาแรดครับปลาแรด โอ้ยทันบ่ แรดกับปลาแรด ปลาแรดกับปลาแรด เห็นบ่ครับเห็นตัวบ่ นี่ครับปลาแรด เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แรดกับแรด เอ้ยเอาจนได้ อุ้ยตาย เอาจนได้ครับเอาจนได้ เดี๋ยวเธอนี้ว่ะ โดนอยู่ครับ ปลาแรด <laughs> นั่นขึ้นอยุด ฟัง ลอยมาอย่างไหนบุกำลังขี่เมียมั้งหัน มาพ่อดอก ใส่ทำปลานิ่นนี่แหละ โอ้มาโตอ้วน
แล้วมันมาจากไหนดีป่ะเนี่ยมันคือเงี้ย
มันตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้อีหลีเลย ใหญ่ใหญ่คักอีหลีปลาแรด ปิดคลิปครับพี่น้อง มารอบค่ำครับ ได้ปลาแรด นี่ครับ กำลัง ลงยางกำลังสีเมียพอดีครับ ลอยมาพอดีเลยครับโอ้ยว่ามันสีแห้วครับวันนี้หมานคือเก่าครับ แจ๋วครับ ได้ตัวเดียวแล้วครับวันนี้